ว่า ประเด็นที่ว่าก็คือประเด็นเกี่ยวกับการจัดทำโครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษานะคะในระดับประถมศึกษาตอนต้นนะคะ ก็ต้องขอนำเรียนว่านะคะ ตามโครงสร้างของหลักสูตรการศึกษาประถมศึกษาตอนต้นนะคะที่เราได้อบรมให้กับทางโรงเรียนไปเนี่ยนะคะเราบอกว่า ในโครงสร้างของหลักสูตรประถมศึกษาตอนต้นนะคะโครงสร้างหลักสูตรในด้านของเวลาเรียนนะคะอันนี้พูดถึงเวลาเรียนก่อน เวลาเรียน กำหนดไว้ว่าสถานศึกษานะคะให้จัดเวลาเรียนไม่น้อยกว่า800ชั่วโมง ในความหมายของคำว่าไม่น้อยกว่านั่นหมายถึงขั้นต่ำคือ800นะคะเพราะฉะนั้นพอหลักสูตรกำหนดว่าขั้นต่ำเป็น800ในสิ่งที่ จะดำเนินการใน800นี่ก็คือสิ่งที่ตัวของหลักสูตรกำหนดนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่โรงเรียนไปใช้ในการบริหารจัดการของโรงเรียนเนี่ยนะคะเวลาที่โรงเรียนไปกำหนดโครงสร้างเวลาเรียนของหลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียนเองเนี่ยขึ้นอยู่กับโรงเรียนว่าโรงเรียนจะจัดกี่ชั่วโมง ไม่จำเป็นต้องจัด800ตามที่หลักสูตรกำหนดนะคะโรงเรียนคำว่าจัดคำว่าไม่น้อยกว่านั่นคือ800เนี่ยจะเป็นขั้นต่ำเพราะฉะนั้นโรงเรียนสามารถที่จะจัด900ได้840 880 900 950 1,000 หรือถึง 1,200 ชั่วโมงทั้งนี้ขึ้นอยู่กับบริบทของสถานศึกษานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยบางโรงเรียนอาจจะบอกว่ากำหนดออกมาแล้วมันเกินจาก800ถามว่าได้ไหมมีคำถามมาทางเมสเสจเป็นข้อความบอกว่าจัดเกิน800ได้ไหมพอมีกิจกรรมเสริมมีหน่วยการเรียนรู้เยอะแล้วมันเกินจาก800อันนั้นตอบได้เพราะฉะนั้นในกระบวนการของการกำหนดเวลาเรียนของหลักสูตรสถานศึกษาเนี่ย ให้ สถานศึกษาพิจารณาก่อนว่าเราจะจัดกี่ชั่วโมงใน1ปีการศึกษาเพราะฉะนั้นกำหนดเวลาเรียนกี่ชั่วโมงต่อ1ปีการศึกษาแล้วค่อยมาดูสัดส่วนของเวลาที่โครงสร้างกำหนดนะคะโครงสร้างกำหนดเอาไว้ว่านะคะ โรงเรียนจะจัดเท่าไหร่ก็แล้วแต่จัด800 900แต่ว่าในสัดส่วนที่โรงเรียนจะจัดเนี่ยต้องเป็นวิชาเรียนกิจกรรมหรือว่าหน่วยการเรียนรู้ ที่โรงเรียนสร้างขึ้นมาเพื่อพัฒนาในส่วนของ Basic Literacy หรือก็คือความสามารถพื้นฐานนะคะอยู่ระหว่าง 70-80% ของเวลาเรียนทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูตามโครงสร้างเวลาก็จะเห็นว่า ตัวเอกสารหลักสูตรเนี่ยกำหนดเอาไว้ให้ว่าไม่น้อยกว่า800เพราะฉะนั้นเนี่ยการจัด 70% ของ800 70% ของ800มันคือ560เพราะฉะนั้นถ้าโรงเรียนไหนนะคะไปจัด800ชั่วโมงต่อปี แสดงว่าเป็นวิชาที่จะพัฒนาในส่วนของความสามารถพื้นฐานเนี่ยได้อยู่ระหว่าง 70 ถึง 80 นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย 70 ก็ได้ 70% ของ 800 ก็คือ 560 75% ของ 800 คือเท่าไหร่ 80% ของ 800 คือเท่าไหร่ นั่นคือส่วนของความสามารถพื้นฐานนะคะ มาดูส่วนที่ 3 ตามโครงสร้างเวลาที่กำหนดให้นะคะ ที่ให้ไปในตัวของเอกสารหลักสูตร ส่วนที่ 3 คือกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ส่วนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนกำหนดไว้ว่าร้อยละ 5 ก็คือ 5% ของเวลาที่สถานศึกษาจัดนะคะ ในเอกสารหลักสูตร เนื่องจากว่าเรายกตัวอย่างให้เป็น 800 คือขั้นต่ำที่สถานศึกษาจัดได้ เพราะฉะนั้น 5% ของ 800 มันจะเท่ากับ 40 ชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าสถานศึกษาใดนะคะจัดมากกว่า 800 ชั่วโมง คืออาจจะจัด 1,000 ถ้าจัด 1,000 เพราะฉะนั้น 5% ของ 1,000 มันก็คือ 50 ชั่วโมง อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้ สถานศึกษาถ้ากำหนดเวลาเรียนทั้งหมดเป็น 100 ชั่วโมงต่อปี 5% ของ 1 ขอโทษค่ะ จัดเป็น 1,000 ชั่วโมงต่อปี เพราะฉะนั้น 5% ของ 1,000 ก็คือ 50 ในส่วนของ Basic Literacy หรือความสามารถพื้นฐาน ถ้าจัด 70% ของ 1,000 ก็คือ 700 เพราะฉะนั้น 700 ของ Basic บวกกับกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอีก 50 ก็จะเป็น 750 ส่วนที่เหลือก็คือ 250 ชั่วโมง ก็คือส่วนของ Functional อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นนะคะ อันนี้คือการคิดว่าเวลาที่เราไปแบ่งสัดส่วนเวลานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในขั้นตอนแรกโรงเรียนต้องพิจารณาก่อนว่าจะกำหนดเท่าไหร่ 80 900 1,000 หรือ 1,200 แล้วค่อยไปกำหนดสัดส่วนเวลาในส่วนของ Basic Functional แล้วก็กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน คือกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเนี่ยโรงเรียนจะจัดกี่ชั่วโมงต่อปี กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนมันก็คือร้อยละ 5ของเวลาที่โรงเรียนจัดทั้งสิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มันจะไหลกันไปได้ก็คือในส่วนของ Basic กับ Functional นะคะ อันนี้คือการจัดโครงสร้างเวลาเรียน